มาตอนนี้เราก็ ให้อาหารปลากันนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูกันครับ นี่โค้งลงมาสักหน่อยพี่น้อง ดูครับโยนตรงนี้นะครับมุมนี้ดีที่สุดแล้ว ส่วนนกก็เดินต้อยๆอยู่ฝั่งนู้นพี่น้อง เห็นไหมครับ นกก็เดินต้อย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 เดินย้อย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 ประมาณนี้ ดูท่าเดินนกนะครับ เราอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับตรงไปก็เป็นวงเวียนบางเขนนะครับตรงนี้ ถ่ายรถไฟนิดนึงครับผมรถไฟกำลังมาพี่น้อง นี่ นะครับ อ้าว นะครับรถไฟกำลังมาพี่น้อง โอ้มุมนี้เจ๋วอยู่พี่น้อง ได้เวลาให้อาหารปลากันแล้วนะครับ ไปแล้วครับไม่เห็นครับ ไม่เห็นกล้องไม่เห็นครับ มุมนั้นดีกว่าครับ กล้องเห็นอยู่เนี่ยนกยังตามมาอีก มุมนี้ครับผม อ้าวนกก็ยังตามมาอยู่พี่น้องเอ้ยให้อาหารปลานะครับเนี่ย ดูครับดูกำลังให้อาหารปลาอยู่พี่น้องใจเย็น นกก็จะตามมาทำไมเนี่ย ผมให้อาหารนกเป็นที่เรียบร้อยนะที่เหลือให้อาหารปลาครับพี่น้อง ครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ให้อาหารปลาครับปลาดุกเยอะนะครับ ถ้าเราไม่โยนให้มันก็จะโดดขึ้นมางับเอาขนมของเรานั่นเองพี่น้อง เอาใกล้ๆนี้ก็แล้วกัน นี่ครับผม ไม่เห็นครับมุมนี้ตรงมุมนี้โอ้ปลา ดุกพี่น้องนี่ ปลาดุกสีทองพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห เลยปลาดุกสีทองไม่เคยเห็นพี่น้องตัวใหญ่โอ้โห ปลาดุกดอนพี่น้องปลาดุกดอนนะครับ เขาเรียกว่าปลาดุกเผือกนะครับนี่ปลาดุกเผือกพี่น้อง มีปลาดุกเผือกด้วยนะครับเห็นไหมครับ นั่นก็คือปลาดุกเผือกเราต้องให้อาหารปลาดุกเผือกกันแล้วครับ สักครู่นะครับปลาดุกเผือกขอให้โชคลาภด้วยเถิด ใจเย็นนะอยู่ทางนี้ปลาดุกเผือก เอ้ยปลาดุกเผือกไม่ทันครับ สักครู่นะครับสักครู่ เดี๋ยวให้คัน ดูครับดู ปลาดุกเผือกจะทันไหมครับ โอ้ปลาดุกเผือกตัวใหญ่ไม่ทันเขาครับ ไม่ทันไม่ทัน โอ้ปลาดุกเผือกตัวใหญ่ไม่ทันครับไม่ทัน โอ้ไม่ทันเขาตัวเล็กเขาไปกินหมดพี่น้อง ปลาดุกเผือกอยู่ใกล้ๆเนี่ยอ่ะ ต่อหน้าโอ้ทันแล้วทันแล้ว เฮ้ยเสียดเขาครับเสียดเขา แล้วปลาดุกเผือกเขาได้คำหนึ่งพี่น้องสบายเลย เข้าปากเราโยนใส่หน้าเขาเลยเนี่ย นี่เนี่ย เมื่อกี้เขาได้อยู่คำหนึ่งปลาดุกเผือกเขาได้อยู่ครับเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ โอ้โหตัวนี้ไม่ทันครับเมื่อสักครู่เห็นอยู่นะครับ ไม่รู้ถ่ายติดหรือเปล่าเนาะ นะครับ เรากำลังให้อาหารปลานะครับตอนนี้ เดี๋ยวปลาดุกเผือกมาแล้วครับปลาดุกเผือกมาแล้วเอาตอนหน้าเขาเนี่ย โอ้ยเขาตัวใหญ่ไม่ทันครับ ตัวใหญ่เชื่องช้าไม่ทันตัวเล็กเขานะครับ ครับ ย้อนแสงนะครับ ขอมุมนี้หน่อยครับ ต้องมามุมใหม่มุมใหม่พี่น้อง นะครับ ย้อนแสงหรือเปล่ามุมนี้พี่น้อง ก็ย้อนอยู่เนาะ ได้อยู่นี่ นะครับ รถไฟรถไฟมารถไฟมา รถไฟกำลังเข้าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยปลาดุกเผือก เอาตอนนี้เห็นเลยครับโยนไปเห็นเลยปึ้ม ปลาเยอะมากพี่น้อง เป็นปลาดุกยักษ์นะครับปลาดุกยักษ์ โอ้โหลมมันแรงครับลมแรงมากเลย นะครับ โอ้เห็นตะหนวดปลาเป็นฝั่งโน้นนะพี่น้อง นะครับ หนวดอะไรนะปลาอะไรเยอะแยะโยนตัวนี้พี่น้อง โอ้โห ใกล้จะหมดแล้วลมมันแรงนะครับตอนนี้ก็จะมีเสียงลมด้วยนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับโอ้โหนี่ นะครับ เฮ้ยปลาดุกเผือกมาครับปลาดุกเผือกมาแล้วเอาตัวหน้ามันนี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ปลาดุกเผือกได้อยู่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไอ้ปลาดุกตัวเล็กมันเอาไปนะครับได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้งับไปครึ่งหนึ่งนะก็แล้วกันครับ ปลาดุกเผือกปลาดุกเผือกครับนี่ตัวหน้าเลยโอ้โห ไม่ทันครับ เราต้องโยนใส่ปากมัน โอ้ ถ้าโยนเป็นชิ้นเล็กเนี่ยไม่ทันครับ เอานี่เลยนี่โอ้อาปากโยนใส่ปากยังไม่ได้กินเลยพี่น้อง นะค ครับ ก็ได้กินอยู่ประมาณ2 ครั้งปลาดุกเผือกนะครับ เฮ้ยได้สามเข้าปากเลยเมื่อกี้นี้เข้าไปแล้ว ปลาดุกเผือกครับปลาดุกเผือก ได้แล้วครับโอ้โหเนี่ย บึง โอ้โหเกือบงับหัวปลาดุกตัวเล็กพี่น้องปลาดุกเผือกตัวใหญ่ นะครับ นะครับหมดแล้วหมดแล้วชิ้นสุดท้ายครับ โยนลงไปเลย แล้วใครจะโชคดีก็แล้วกันนะ ปลาดุกเผือกก็ได้หลายคำอยู่นะครับ ยู นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับสาธุด้วยกันนะครับที่ วันนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญให้ อาหารนกและก็อาหารปลานะครับปลาดุกที่อยู่ในคลองวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ แล้วก็ให้อาหารนกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นกเยอะมากเลยนะครับเวลาเรามาวัดเราอย่าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับเพราะว่านกนั้นมันเกาะอยู่ข้างบนฉะนั้นเขาจะปล่อยมูลลงมาฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านก็ อย่าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนกอาจจะปล่อยมูลลงมาหาท่านได้อาจจะเสื้อผ้าของท่านนั้นก็จะเละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียวพี่น้อง เสื้อผ้านั้นก็จะเละตุ้มเป๊ะนะครับ นี่คือวัดพระศรีมหาธาตุถือว่าได้ ทำบุญนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับให้อาหารนกอาหารปลานะครับ โอ้ ไปนู่นแล้วครับปลาดุกเผือก เหลือปลาดุกปลาอะไรไม่รู้เนี่ยตัวนั้นนะขาวๆนะครับมาเนี่ยโอ้ แต่เราอย่าหย่อนขาลงในน้ำเด็ดขาดเพราะว่าปลามันเยอะ เดี๋ยวเรายกขึ้นมาเดี๋ยวขาเราหายไปไหนจะไม่รู้ตัว นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มารับชมมาให้กำลังใจท่านแปรคลิปนี้ก็คือ มาให้อาหารนกและให้อาหารปลา ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนั่นเองพี่น้อง ขอขอบคุณครับท่านแปร ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย